จิ๊บ เทพอาจประกาศผ่านเฟซบุ๊กคว้านนท์ ธนนท์ ซบอกค่าย LOVEiS Entertainment เป็นนักร้องหนุ่มสุดฮอตที่มีงานเข้ามาไม่ขาดสายสำหรับนนท์ ธนนท์ จำเจริญ ที่ล่าสุดจิ๊บ เทพอาจ กวินอนันต์ CEO คนเก่งเบื้องหลังศิลปินดังค่าย LOVEiS Entertainment ได้ประกาศผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า สวัสดีครับแฟนๆ LOVEiS Entertainment ทุกท่าน ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผมอยู่ในวงการบันเทิง และกำลังขึ้นปีที่ 4 เรามีภารกิจที่สำคัญที่สุดในการทำงานนี้คือสร้างความสุขให้แฟนๆ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ความสามารถเรามี วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราสามารถจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำภารกิจดังกล่าวอย่างเต็มที่ นนทนนท์หนึ่งในศิลปิน ที่มีความสามารถในประเทศนี้เหมือนกัน วันนี้ผมดีใจมากๆ ที่จะขอแจ้งให้แฟนๆ LOVEiS Entertainment และแฟนๆ นนท์ทุกๆ ท่านทราบว่า เราได้ตัดสินใจมาทำงานสร้างสรรค์ศิลปะและสร้างความสุขให้ทุกๆ ท่านร่วมกัน ทั้งนี้เราต้องขอขอบคุณค่าย I AM ที่สนับสนุนให้ความรักและความเมตตานนท์มาโดยตลอด อีกทั้งยังคงจะมีโปรเจกต์ร่วมกันกับ LOVEiS Entertainment ทั้งในส่วนของนนท์และศิลปินท่านอื่นๆ อีกด้วย สุดท้ายนี้ผมขอฝากนนท์และศิลปินทุกๆ ท่านในบ้านหลังนี้ หวังว่าเราจะได้รับการสนับสนุนจากแฟนๆ ทุกๆ ท่านอย่างน่ารักเหมือนที่ผ่านมานะครับ ปลอสุขสันต์วันเกิดนนท์ล่วงหน้าด้วยนะครับ รักนะ จุ๊บจุ๊บ